คำรณพารวยด้วยเกษตร
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของ
ตอนชาวนาอินทรีย์เบอร์1ของสิงห์บุรี ทำนาซื้อนาทำนาซื้อนานะ <laughs> จะบอกให้
เอาไรกับนามาบวกเป็นสองเอาพี่กับน้องมาเคียงชิดใกล้ เอาพริกมะเขือมาเจือข้าวนาเอาพระบวกไทย แล้วเอาหัวใจของเรา บวกกัน
สวัสดีครับพี่น้อง มาฟังผมร้องกันสักหน่อย <laughs> เรายังสู้ไม่ถอย มาฟังกันหน่อยนะน้องพี่ เรามาจังหวัด <laughs> สุดยอดธานีของภาคกลางเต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 งโอ้โหเล่นเป็นลิเกเลยนะครับแต่จริงๆแล้ว <coughs> ลิเกนี้เป็นลิเกที่มีเรื่องราวนะครับเรามาดูชีวิตของเกษตรกรที่สิงห์บุรี และณวันนี้เราพยายามจับเป้า คนที่ถือว่าเป็นต้นแบบหรือตัวอย่าง ที่สุดเราก็พบว่าบุคคลท่านนี้นะครับคือคุณน้ำค้างเป็นเกษตรกรดีเด่น ของสิงห์บุรีประจำปีที่แล้ว 2558 นะครับ จริงอยู่ว่าคำรณพารวยด้วยเกษตร ความรวยมีหลายอย่างนะครับความรวยมีหลายอย่างไม่ว่ารวยเงินทอง รวยความรู้ สำคัญที่เราอยากได้คือ เกษตรกรที่รวยความคิดแล้วรู้จักปรับเปลี่ยนเรื่องราวต่างๆไปตามสถานการณ์นะครับ อาจจะดูเห็นว่าบ้านคุณน้ำค้างอาจจะดูเลอะเทอะเปื้อนอะไรก็ตามแต่เบื้องลึกลึกลงไปแล้วได้คุยกันเนี่ยปรากฏว่า พี่เขามาจากศูนย์ พอมาจากศูนย์แล้วเนี่ยรู้จักที่จะสร้างตัวณวันนี้ ไม่ศูนย์ละ กลายเป็น15พี่เขามีที่15ไร่ที่นั่งอยู่นี้บางคนยังมีที่ไม่ถึงผมไม่มีสักไร่เดียว อาศัยมรดก <laughs> ที่ตกทอดมา <laughs> แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยแต่รู้เรื่องเกษตรแต่ไม่ทำอะไรเลย <laughs> เพราะที่มรดก แต่ถามว่าณวันนี้คนจะมีที่10ไร่15ไร่หรือ1ไร่1งานเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากพี่สร้างตัวจากศูนย์แต่วันนี้พี่น้ำค้างเขามีที่15ไร่ที่15ไร่ถูกแปลเปลี่ยนไปในเรื่องของการปลูกข้าว แล้วพี่เขาก็สร้างตัว มาจากการทำรับจ้างทั่วไปรับจ้างฉีดยาหญ้าฉีดยาฆ่าแมลง สองคนสามีจนกระทั่งหงายท้องหงายไส้เพราะพิษของยาฆ่าแมลงเข้าไปในร่างกายเขา ก็แล้วก็ทำอะไรนาเช่าเนาะ
ค่ะนาเช่า
นาเช่าแล้วค่อยเก็บหอมรอมริบจนมีที่15ไร่ วันนี้แปรเปลี่ยนไปตามสถานการณ์และก็มองเห็นว่าแนวทางของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงของเราเนี่ยที่ได้ทรงชี้แนะว่า จะอยู่อย่างไรให้พอเพียง พอเพียงของเขานะคือความรวยของเขาเขาพอตรงนี้เขาสุขตรงนี้ เขาก็รวยตรงนี้เนาะ เนี่ย ไม่ต้องไปทะเยอทะยานอะไรมากมาย แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยนะครับที่พี่เขาทำออกมาเนี่ย เขาหันมาพึ่งอินทรีย์
ขึ้นเหนือล่องใต้พันไปผ่านมาวันนี้ตัวข้าได้มาเมืองสิงห์เมืองสิงห์เมืองสิงห์บุรีเขามีของดีนะจะยอดยิ่งชาวนาเขาเก่งจริงๆยกเป็นยอดหญิงเมืองสิงห์บุรี
มท.ไม่ใช่มหาดไทยแต่เป็นมุกไทยเด้อ <laughs> สิบอกให้ สวัสดีครับพี่น้อง ตะถึงดิ
เป็นกสิกรบางอ่อนอย่าเปลี่ยนใจ พี่มีรักภักดีไว้ให้ถึงตายก็ไม่เปลี่ยนแปลง
คำรณ หว่างหวังศรีพารวยด้วยเกษตรคือลดเคมีเพิ่มอินทรีย์ลดเคมีเพิ่มอินทรีย์
เคยนั่งอยู่